สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาพวกท่านมาชม ต้นลูกชกค่ะ ต้นลูกชกและผลของลูกชก
มันดอกมันข้างบนยังไงร่วงลงมาน่ะ
เป็นลูกชก ซึ่งดิฉันพบที่ ตำบลทำเนียบ
นี่ดอกลูกชก
อำเภอคีรีรัฐนคร จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พบที่ทางเดินเข้าไปที่
นี่ค่ะใบร่วง
ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ลูก อันนี้ดอกร่วง เม็ดหายไปไหนแล้วอ่ะ
ซึ่งมีหลายต้นนะคะ
อ่าร่วงลงพื้น นี่ค่ะ
น่าจะปลูกไว้ค่ะเป็นแถวเป็นแนวเลยค่ะ
ร่วงลงพื้น
ประมาณสักสี่ห้าต้น ต้นใหญ่ๆแล้วนะคะ ลูกชกนี้ ผลของมันก็ สามารถ ไปทำอาหารรับประทานได้ค่ะ ซึ่งดิฉันเคยทานที่ จังหวัดเลยค่ะ ตรงเชียงคานค่ะ ตลาดคนเดินเชียงคาน เขาเอามาทำขนม อร่อยค่ะ นี่นะคะ สวยงาม ปัจจุบันหาได้ยาก หาดูได้ยากแล้วค่ะ